มันเข้าฝั่งไหนพี่ใจ
ไปมึงก็กระจายมึงก็รอตรงนี้เลย
มันเข้าฝั่งไหนพี่หวัง
ใช่กูถามว่ามึงอะขึ้น
มาเราเรา
สามห้าสาม
มึงเอามาดิมึงเอามาดิเอ้ยไม่มึงปล่อยจะได้บีมจับได้ปล่อยจะได้บีมจับปล่อยจะได้บีมจับแต่ใจมึงอยู่นิ่งมึงรอไว้ใจเพื่อนไว้ใจเพื่อนมึงรอมึงรอมาตานมึงรอมาตานมึงชนเลยเห็นปะชนมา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 
ใช้ใจชนรถใช้ใจชนรถเลย
เอารถสีเหลืองอะไรมาพี่
เลยมาชนเลยมาชนมาชนมันเพื่อนมาชนมันมาชนมัน
กูไล่ชนกูก็ได้อยู่นะ
กูไม่เห็นสามห้าตามไม่ทันตามมาแล้วได้ตามมาแล้ว
ไอ้เต่าแล้วออกไหน
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อย
ไม่มึงรอเล่นตามพี่เค
เล่นโซนกลางเล่นโซนกลางเพื่อนเล่นโซนกลางเล่นโซนกลาง
มึงเล่นโซนกูไว้นะเพื่อนเห็นเปล่า
โซนกลางไอ้เต๋า
หลังบ้านมาได้ป่ะกูรู้รู้หลังบ้าน
เซ็ต เซ็ตไอ้เต๋าฟังกูนะเซ็ตไอ้เต๋ารอเล่นบนเขาซ้าย
กูโดนแล้ว
เอาแบบนี้ได้กลางกลาง
ไอ้พอสพี่หวังไอ้เอิร์ธ
โดนดอกโดนดอกเพื่อน
วางแปดน้ำเงินเออ
เล่นรอเล่น
ปากเกนี่จะพังนะปากเกนี่จะพังนะปากเกนี่จะพัง
เอสปากเอสไปจับปากนี่ไปจับปากนี่ไปจับ
ปากเกนี่จะพังนะเพื่อนปากเกนี่จะพังนะ
จับมันไปจับมันไปเลยไปให้หมดไปให้หมดเพื่อน
พี่เกแล้วนั่งตีผมบังพี่เก
ไหนตรงไหนตรงไหนทางไหนทางไหน
ซ้ายมือซ้ายซ้ายมือกลางซ้าย
แตกสอง
อยู่อยู่อยู่
หารับไปเอสหารับไปกล้วยหารับหารับไปกล้วยได้ไหมไอ้กล้วยหิบไป
หัวมาซ่อมรถรถ
เฮ้ยมันมันขับไม่ได้นะเว้ยปาเกนี่
จับกูมันจับกูนะจับกูนะ
กูออกไปซ่อมก่อนนะกูไปซ่อมก่อนนะออกก่อนนะ
ปาเกนี่พังปาเกนี่พัง
ที่มันชนอย่าบางนี่
ปากนี่พังไหนไป
เนี่ยปาเกนี่พัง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 
มาโตปากนี่มาโตปากนี่ฟังกูกลับมาโตปากนี่มาโตปากนี่มาขึ้นมาโซนไหนมันขึ้นฟังกูมาโซนให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้นมึงมาโซนไหวเพื่อนมาโซนไหวให้มันขึ้นชนไปเลย
ขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโซนใหม่มึงโซนใหม่กลับมาโซนใหม่กลับมาโซนใหม่
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อย
เพื่อนจับเอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เอาใหม่
ดินไอ้พอสไอ้เอิร์ธตรงที่เราหนึ่งหนึ่งมีดกันอะเอิร์ธ
จับอยู่แต่ของไม่ได้ซ่อมเลยมันจับกูยับเลยไม่ได้ซ่อมเลย
ไปให้ใจหน่อยใจรถความพี่รถ
กระจายเยอะกลับไปรวมกัน
ไปความอยู่ชนให้หน่อย
มึงลากมาไอ้เต๋าโดนจับลากมาด้วยกันลากมาด้วยกัน
แต่ออกเลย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 
ไม่ต้อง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 
เอาฟังไอ้แบ๊กฟังไอ้แบ๊กกลับไปโซนน้อยแบ๊กกลับไปโซนน้อยแบ๊กมันตกอะไรกลับไปโซนน้อยแบ๊ก
เฮ้ยเบิร์นหน่อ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 ยเบิร์นตัวกดหน่อย
เลี้ยงเลี้ยงให้เพื่อนนี้เลี้ยงให้เพื่อนนี้
มึงใส่นาโนนี่
ยิง
ไม่ตายไม่ตายนะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
มึงกลับไปโซนด้วยกันเพื่อน
ไหน
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
โกดังสนามบิน
สัตว์โดนกูทุกดอกไอ้เหี้ย
ไปโซนมึงกลับไปโซน
โอ้ยเฮียกูดับแล้วควาย
กูอยู่โกดังเนี่ยตรงไหนโกดังวะ
ไอ้เฮียโกดังม้าเนี่ย
จริงอ่ะไม่แง้มยืนดิกลางไฟอ่ะ
เฮ้ยกูอยู่ตรงนี้
โซนมึงกลับมาโซนเพื่อนมึงกลับมาโซนมึงกลับมาโซนเดี๋ยวเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
พี่มาพี่กินที่บ้านเอาไปข้างหลัง
พังที่อะไรกับพัง
มันวางอีพีมันวางอีพี
ไอ้ไม่เป็นไรเพื่อนเราไม่เป็นไรช่างหัวมันก่อนรอได้รอได้มึงโดนจับต่อ
อะไรเอพีแล้วอะไรเอพีแล้ว
อยู่ตรงกลาง
มีตายนะเว้ยมีมันตายแล้วนะ
มึงไม่ช่วยบีมได้เปล่าเซ็ตปืนอ่ะ
ไม่ไอเกล
พังนะที่
มึงหาย
มันมัน
ทางไหนทางไหนบอลมึงลากมาหาเพื่อนบอล
เอาเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
มึงก็กลับมาหาเพื่อนดิ
ข้างอ่ะกลับไม่ได้มันพังไอ้เอวที่แสลงมันก็อยู่
ปัดนาโนซ่อมดิ
ซ่อมเสร็จแล้ว
กูโดนหัวไอ้เหี้ย
ไม่ไหนพี่ไม่ยิงมัน
กลับมาโซนด้วยกันกลับมาโซนตรงยิมพีก็ได้กลับมาโซนนึงหา
ไม่ได้พีมาพีมา
มึงหา
วนไว้วนไว้วนไว้
มาคิดว่าจะหลุดกลับมาตรงกลางดิวะไอ้เหี้ยหลุดนอกมึงตายฟรีนะเว้ย
กลางกลับกลับมาตรงกลางกูไม่ตามช่วยวงนอกนะกลับมาตรงกลางนะ
พี่
เพื่อนมึงแล้วอีพีใจเย็นเพื่อน
เอ็ม พีไว้เกาะ เอ็ม พี ไว้เกาะ เอ็ม พี ไว้พี่
มาเกาะขอบ เอ็ม พี ไว้เลย
เกาะขอบ เอ็ม พี ไว้ใครจะหลุดอ่ะเกาะขอบ เอ็ม พี ไว้อย่าให้ไปไกล
ลุยคันลุยคันลุยคันมันซ่อมมันซ่อมไม่เห็นไหมมันยิงได้ดี
ยิงลุมยิงดิคันไหนพังลุมยิงเลย
ใครจะพังออกไปก่อนนะเว้ยเพื่อน
พังอีกแล้วไม่พังเลย
นาโนหน่อยนาโน
พีจะเข้ายิมพี
เฮ้ยไอตรงกลางวงมันแคสเหรอมันยืนนิ่งขนาดนั้นน่ะ
เออ
แคสล้มแล้ว
ลุมยิงมามามาลุมยิงก่อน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 เพื่อน
ตายเยี่ยแถวตายเยี่ยแถวตาย
เฮ้ยมาช่วยมาช่วยหน่อยพี่มาช่วยตรงกระดังมาช่วยหน่อยมาช่วยพี่หวังหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยซีวิกมึงจะชนมั่วทำไมวะ
ขึ้นได้ไหมรถรถตัวไหมขึ้นไป
พี่รถเกียวพัง
ไอ้ตะพังไอ้ตะพังไอ้ตะพัง
ไอ้แบบไอ้แบบไอ้แบบมันจะมาไอ้แบบ
เกลเกล
เกลเกลเกล
มาพี่ตรงกลางอ่ะ
พี่ชนมั่วนี่
นะนี่ออกซ่อมนะ
ยิงเลี้ยงให้วงหน่อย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 
ตรงกลาง
เลี้ยงให้วงหน่อยเลี้ยงให้วงหน่อย
เลี้ยงเพื่อนตรงกลาง
กู
วิ่งไปฝั่งธนาคารนะกูวิ่งไปฝั่งธนาคารนะ
ไอ้วองกลับไปยังไอ้วองกลับไปยัง
กลัวเพื่อนได้ปะกดกดให้กลัวเพื่อนได้ปะ
ยังไอ้วองกลับไปยังไอ้วองไอ้วอง
กูนะมันจะซ้ำกูนะมันจะซ้ำกูนะ
มาเบอร์นาโนนี้ไอโอมาพี่วอง
กูนะเพื่อนตรงกลางเพื่อนมึงยิงหน่อยเพื่อน
เบิร์ดอยู่เบิร์ดอยู่
กลับไปเลี้ยงกลับมาเลี้ยงกลับมาเลี้ยงด้วยกันกลับมาเลี้ยงด้วยกันดิ
เพื่อนเองเดี๋ยวกลัวเพื่อนเองกดไว้กดไว้เพื่อน
เลี้ยง
แตกได้นั่นน่ะ
ชนกับรถกูข้ามหน่อยชนใจหน่อยดีใจ
แตกแล้วนาโนเฮียวาแตกแล้ว
ขอชนให้หน่อยคนขับขอชนใจหน่อย
ชนให้ไม่ไหนดิ
ก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนพี่ขึ้น
มาโซนกลับมาโซนรับไอ้ปีเตอร์ได้รับมาเลย
เฮ้ยมาเลี้ยงไอ้วงดิมาเลี้ยงไอ้วงดิ
กลับไปโซนไอ้วงดิ
คนเยอะดิ
มึงอย่าหลุดโซนนะ
หมายแล้ว
ในวงกลับมาให้หมดเพื่อนไม่กระจายกลับมา
วองไปหาวองไปหาวองไปหาวองเลยไปหาวองไปหาวอง
พีไว้ใครจะล่วงอ่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ยแม็กไอ้เหี้ยแม็กนาโนไอ้เหี้ยแม็กนาโนยิงหน่อยยิงหน่อย
ตัวนั้นน่ะไม่รู้
ไอ้แม็กนาโนไอ้แม็กนาโน
ที่กูสักทีอ่ะ
ตายนะ ไอ้วงตายอ่ะมัน
ไปกลางไปกลางเลี้ยงกูหน่อยกูโดนซ้ำไปกลาง
แม็กไอแม็กไอแม็กไปไหนเนี่ยแม็ก
มึงกลับมาเบิร์นนาโนมันดีกลับเบิร์นนาโน
แล้วก่อนไปกูซ้อมอยู่
ยิงเลี้ยงกูนะ
ไอ้วงตายปะวะไอ้วงอ่ะ
แกมีปีเตอร์หน่อย
แตกนาโนแตกเพชรแรกนาโนแตก
มาเลี้ยงไปกลางบางกูมาเลี้ยงไปกลาง
เฮียกูโดนวาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูซ้ำฟรีเลยฮัลโหลวัยรุ่น
ไปกลางกลับไปเลี้ยงไปกลาง
หน่อยกดให้เพื่อนหน่อย
ไอ้บิ๊กตายด้วย
ฟังฟังมึงเลี้ยงวง
หน่อย อี เอ็ม พี ตรง อี เอ็ม พี กดให้เพื่อนหน่อย
ถ้ามึงเลี้ยงวงไอ้เซโน่ก่อนนะเลี้ยงวงไอ้เซโน่นะ
เลี้ยงกูหน่อยเลี้ยงกูหน่อย
เพื่อนหน่อยเลี้ยงเพื่อนหน่อยเลี้ยงเพื่อนหน่อย
ปืนปืนฝั่งกูมาเล่นฝั่งเนินดินมาเล่นฝั่งเนินดินไม่หมดมาเล่นฝั่งเนินดินมาเล่นฝั่งเนินดิน
ดีฟังพี่เคดี
มาเล่นมาเล่นฝั่งเนินดินฝั่งกู
มึงฟังเดี๋ยวมึงเฮ้ย
ไม่ได้ฝั่งเนินดินไม่ได้ฝั่งเนินดินฝั่งกูมันฝั่งเนินดินมันจะลงเยอะ
มาลงเยอะมาลงเยอะจัดเอาดิ
ถอยมาถอยมาถอยมาวงกลางถอยมาชุบเพื่อนถอยมาถอยมาถอยมาไปกลางถอยมาไป กลางถอยมานันดินไฟกลางถอยมานันดินเลี้ยงหน่อยเลี้ยงเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย
กลางไฟถอยมากลางไฟถอยมา
ไอ้ผลวางอีพีนะเว้ยฝั่งเนินนี้ออก
สามห้ามันอยู่หลังไฟเรานะเว้ย
เออไม่เป็นไร
อีพีนะเว้ยฝั่งเนินนี้นะวางอีฝั่งเนินนี้ออกออกออกวางอีพี
เลี้ยงกูหน่อยดิเลี้ยงกูหน่อยดิเลี้ยงกูหน่อยดิ
เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่
อีพีเพิ่มนะ มันห้าศพแล้วนะ
เอาเพื่อนหน่อยถอยถอยมาวงเรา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 เพื่อน
ได้เพื่อนตัวเดียวกันไหม
กล้วยตายนะกล้วยตายนะ
ฟังกันดิเฮียปืนอ่ะ
มามันตกรถสามห้ามันตกรถเพื่อน มันเข้าเอ็มพี
ไอ้มึงถอยมาได้บ้ามึงถอยมาได้บ้าถอยมาได้บ้า
ช่วยรีเพื่อน
มาในไฟวะ
เฮ้ยเร็วๆในไฟในไฟ
พอแล้วอย่าถามยิงให้หน่อยดีรถรถรถความ
ให้เพื่อนหน่อย
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยวงไอ้แพทวงไอ้แพทเลี้ยงกูหน่อย เลี้ยงกูหน่อยตรงไอ้แพทอะเลี้ยงกูหน่อย
กูโดนซ้ำเลี้ยงหน่อย
เลี้ยงกูหน่อยตรงกลางเพื่อน
เพื่อนหน่อยเลี้ยงเพื่อนหน่อย
เทสลาใหม่ชนให้หน่อยดิ
เพื่อนหน่อยเลี้ยง
โอ้ยเฮ้ย
ถือศพกันตีไว้เบรกเบรกถือศพกันตีไว้
ใจเย็นน้องชาย
เฮ้ยโลมาศพนึง ศพดิ
ถือถือศพคนนึง
ถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
เปลี่ยนปืนทิ้งระยะหน่อยเปลี่ยนปืนทิ้งระยะหน่อยอย่าทิ้งศพอย่าทิ้งศพแยกกันแยกกันแยกกันให้ปืนเล่นให้ปืนเล่นไปแยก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  ฟังเสียงกูอย่าแยกแยกหน่อยแยกกันหน่อยแยกกันหน่อยแยกกันหน่อย เฮียวอสับ
น่าจะไม่เยอะว่ะ ถ้าออกตอนนี้นะ นิดนึงอะนิดนึงนิดเดียว ปืนวัดแพ้วนอกอยู่เหมือนเดิมว่ะไอ้เหี้ยกันน้อง
ตายไอ้ควายไอ้เหี้ย
ศพน้อยจัดเลยอ่ะ
ตามมันคาติต้ามัน จับคาติต้ามาหน่อยคาติต้าขาวเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
วนแค่คันเดียวอะ ไมจีกูหายออกไปไหนหมดแล้วอะ มันก็ดีทั้งคู่แหละผมว่าจังหวะแบบเบิร์ดโอ้ทีตัวปืนตกเนี่ยอะ มันก็ดีทั้งคู่แหละผมว่าจังหวะมันอยู่ที่จังหวะวัดตรงกลางอะเบรกแม่ง เราเบรกให้เขาไม่ได้ไหมเบรกให้เพื่อนโดนซ้ำไม่ได้อย่างเงี้ย มันเข้าแก๊ปมาเนี่ย เบรกให้เพื่อนตรงกลางไม่ได้ก็เป็นภาพนี้แหละ ถ้าแพ้แพ้ภาพนี้แหละภาพแบบเบรกเข้าเพื่อนตรงกลางไม่ได้ เบรกตัวซ้ำไม่ได้แค่นั้นเอง
หมอขอส่งนะครับ
ห่วงนาโนเว้ยผมว่าแบบเซตแรกอะ
ไฟไม่จบแล้วหมอ
เซตแรกแม่งห่วงนาโนเว้ยไอ้ทันเดอร์
รอบครับ รอบนอกครับทางเข้าสนามบินล่างครับลองไปดูดู
อันนั้นน่าจะนับเป็นอีกไฟครับ
อะไรนะครับ
เราเราแยกกันแล้ว
ก็สองนาทีครับหมอ
แก๊งตีกันน้อยแบบสามสิบ ตีไปกี่แก๊งมาตีกันสองครั้งนะ มันมันว่ะ
มึงเอาแม่มึงเอาแม่มึงจะหนี
เอ้ยเซ็นรถได้ป่ะหรอเซ็นรถได้ไหม ไอ้เหี้ยมันเป็นไอ้นี่มันเป็นที่ปิดไอ้สัตว์มึงต้องรีบออก
ถ้าปืนแบบเฟสเนี้ยถ้าปืนแบบตกก่อนไม่แพ้
เหลือหนึ่งนาทีแล้วเหลือหนึ่งนาทีแล้วเหลือหนึ่งนาทีแล้ว
แต่ทันเดอร์น่าปัดนาโนต่อจากเดียว
เรากลัวอะไรที่อ่ะ มึงห่อไหมห่อไหม
เป็นอะไรวะ
ให้กูด้วย ได้อะไรเลย
เอ้เทลเทลเทลกูไปด้วยดิเทล
ดึงไปเลยดึงไปเลย
เทล
ดึงไปเลยแม็กดึงไปเลย
รถใครวะ ไปด้วยดิวะ
เฮ้ย ไปกลางมาหน่อย
ไปด้วยได้ปะ
ไปพาเหรอ
กูไม่มีรถเพื่อนไม่ได้เอารถมา อุ้มสองเอากูแป๊บนึง
ไม่มีนาโนนะเพื่อนมึงนอนสลับพี่
เออ กูก็ไม่มีเพื่อนว่ะ มีแต่กล่องอะไรที่มันเปลืองอ่ะมาใช้
เป็นไง
ตำรวจไม่ยังสามเอ็ดอยู่
เป็นไงบ้างเพื่อนดีขึ้นยัง
อะไรนะเพื่อน
ดีขึ้นยัง
เล่นไม่ค่อยหนุกเลยว่ะควาย มันแบบมันเซ็ง เดี๋ยวจบไฟนี้เดี๋ยวกูรอสามสิบนาทีกูไปแล้ว